วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ จังหวัดมุกดาหารจ้า ก็หลังจากเรากลับมาจากอ่าไปกินกาแฟคาเฟ่อยู่ไร่พัดทองเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เราก็สิพาเฒ่าแม่มาวัดภูมโนรมย์นั่นล่ะจ้า เพิ่นว่ามาจังหวัดมุกดาหารบ่มาวัดภูมโนรมย์แปลว่ามาบ่ถึงเนาะจ้า เราก็ได้พาเฒ่าแม่มา มานี่ล่ะค่ะเป็นครั้งที่สองแล้ว เราก็เอารถไปจอดไว้ลานจอด อันรถนั่นล่ะจ้า เพิ่นก็มีสองแถวของทางวัดบริการเราขึ้นไปเด้พี่น้องคะ รถสองแถวนี่แบบวิ่งทุกๆสิบนาทีพู้นล่ะพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีรถขึ้นไปเนาะ แล้วก็ ก็ตามกำลังศรัทธาเลยจ้ะ หรือเราสิบ่หยอดก็บ่เป็นหยังแล้วแต่ศรัทธาของเราเนาะ อ่า ตอนนี้เราก็รอรถสองแถวก่อนจ้ะ กำ เพิ่นกำลังสิมาแล้ว
สาธุบุญนะครับผมสาธุบุญทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการนะครับ สาธุบุญนะครับผม
ลำบากเลย ตอน มาโควิดนี่เลยนี่แต่ไม่มีเลย ได้แล้ว ได้ได้แล้ว ได้ปะ ใช่ไหม แมนบอก ออกมาสามสี่เฮ้ยนี่โอ้ เสียงแหนบหลันเลย
ดังขวกขา
หนักหลาย ไม่หนักหรอก
ความเป็นบรรยากาศ
รอบเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ทั้งรถพ่วงรถสิบล้อเลยขึ้นไป คนไหนรถรถพ่วง นั่งขาขาดต้องห่อลอยเลย จักปีแล้วเข้ามาได้มาเนาะ
แม่นมาตอนที่คนสั่งบ้านเดียวนะ
ผมมาตอนตอนโควิดนั่นละตอนเอาพา
ตอนที่ผ่าแดงมันปะ
ใช่ ตอนนี้ สร้างหมดเลยนะ แบบว่ามันเหลื่อมๆแบบงาม
ครับ
แล้วผมเบิ่งในรูปแบบว่า
ใช่ เห็นได้เห็นได้รูปไปแล้ว
เลยมาอีกเดือนเพราะว่าตอนนั้น
รอดไปรอดมากครับฝันฝันมาได้มากเลยมามา
โอ้ดวงเนาะจ้าเนาะบุญวาสนาที่ได้มาหา
มาตอนนั้นยังไม่รวยมาก
วันนี้
ไปรวยยิ่งขึ้นไป
เออ ก็อยากรวยแหละ
ผมผมเกษียณหมดแล้วนะผมไม่ทำงานแล้วนะ จะเที่ยวอย่างเดียวแล้วชีวิตนี้จะตาย
จ้านั่นแหละมีความสุขแล้ว
ครับ ไม่ต้องให้รอให้แก่ ผมต้องรอหาชีวิตเนี่ยยังหน่อยอยู่
สร้างพ่อไปได้
ครับ
รอให้แก่ไปบ่ไหวคือแม่
ไปถ้ากับสี่สิบสามพอดีละ พอหาชิปจะสิอยู่บ่อยู่จะสิไปกับมันจะ พอกับแม่พอหาชิปอยู่ มาหลายปีเนาะว่า
เห็นตั้งแต่ในหมู่เพิ่นนั่นช่อง YouTube เพิ่นมาถ่ายนะ
แม่นครับ อ้ายงามไปเรื่อยมองนั่นมองนี่ก็มีแต่งาม อ๋อ
มาแต่สมัยผาแดงมาทุบ
มาตอน
นักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงขอแนะนำจุดแรกทางวัดเราไหว้พระขอพรเดินขึ้นบันไดไปได้เลยนะครับท่านเดินขึ้นบันไดไปนั้นดอกไม้ธูปเทียนขันบายศรีอยู่ข้างบันไดหยิบขึ้นไปด้วยส่วนรองเท้าสวมใส่ขึ้นไปได้เลยนะครับท่านกำลังเดินมาจากลานปู่พญานาคหากท่านพร้อมแล้วที่จะกลับลงไปด้านล่าง
เฮาก็สิพาเฒ่าแม่ไปไหว้องค์พระใหญ่ก่อนนะจ้าเนาะไปขอพรขอบารมีจากเพิ่นก่อน อ่า บุญหลายสายยาวเนาะจ้าได้มาฮอดมาถึงเพิ่นนะ เฮาก็อยากพาเฒ่าแม่มาจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าเราเฒ่าแล้วพี่น้อง อันเริ่มปวดแข้งปวดขา เริ่มย่างบ่ไหวแล้วเด้นั่งพักจักว่าจักเดือนเด้อจ้านี่
แก่แล้วนะเจ็ดสิบกว่าเจ็ดแปดแล้ว
มาแต่เซ่ครับ
สารคาม
โอ้ ว่ามากเราเขาตัวนี้สารคามน้ำบ่ต้อง
น้ำบาป
สารคามน้ำบ่ต้อง
บ่ต้องคือว่าเมาคักแล้วบ่อาบน้
<laughs> บาปน้
บ่ต้อง น้ำบ่ต้องเหมือนกัน
ำแล้วมันอาบน้ำบ่ได้นะ
เขาก็ได้ว่า โอ้
น้อยบ่ น้อย น้อยซ้ำเลย
ตรงจุดนี้ก็เป็น
มันกำลังสร้างมันได้ต่อหม้ออยู่
จ้ะพี่น้อง ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาจ้ะพี่น้องจ้าแล้วเฮาก็สิมาหาเอาธูปเทียน เฮาสิเอาพานบายศรีดอกจ้าพี่น้อง เฮาก็เพิ่นก็เขียนบอกนำจ้าว่าธูปสามดอกแล้วก็ดอกไม้แล้วก็หรือเฮาสิเอาบายศรีก็ได้จ้าแล้วแต่เฮาสิมักแนวใดนะแล้ว ก็ตามกำลังศรัทธานั่นล่ะจ้าไปพี่น้องบ้านนี้ได้พานบายศรีได้หยังเรียบร้อยแล้วไปพาเฒ่าแม่ไปขอพร <laughs> ขอบารมีเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากมาพี่น้องใจเฮาก็อยากพาเฒ่าพ่อมานำอยู่จ้าแต่ว่าเราคงบ่มาพี่น้อง คุ้มให้เรามาจั่งใดก็บ่มาเพิ่น อันว่ามันไกลพะนะถ้าไกลๆพ่อสิไปอยู่ว่าซั่นพ่อย้านพ่อย่างบ่ไหวมันสิเป็นภาระสู แต่ใจจริงน่ะเฮาก็อยากมาหมดครอบครัวพุ่นล่ะจ้าอยากเอาพ่อเอาแม่เอาลูกเอาเต้ามานำเนาะ แต่ว่าถ้าอันลูกสาวปิดเทอมก็บ่แน่ดอกจ้าหาแต่ได้กลับมากราบสักการะเพิ่นใหม่ก็สิคุ้มเอาเฒ่าพ่อมานำเลยบัดนี้ไปจ้ามาขอพรนำกัน กะ พรนี้ก็เฮาก็ฝากไปให้ เอฟ ซี ให้พี่ให้น้องสู่ผู้สุคนนำเด้อถ้าเห็นคลิปนี้ของเฮาก็ขอให้พี่น้องสู่ผู้สุคน ขอให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันให้มีความรักความเมตตา ให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะแล้วก็ให้โชคให้หมานทุกประกอบธุรกิจการงานอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองสู่ผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ
ไป
ก็หลังจากขอพรเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็สิมาเดินชมบรรยากาศภายในวัดเพิ่นเนาะพี่น้อง โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย พากันมาเด้อถ้าผู้ใดได้มามุกดาหารแล้ว ฝั่งพู้นก็เป็นแม่น้ำโขงเลยจ้าพี่น้อง
มันสวรรค์
อันนี้ก็เป็นฝั่ง
อืม
ฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งทางเรานี่ก็คือฝั่งของมุกดาหารเนาะ ฝั่งโน้นก็เป็นของประเทศเพื่อนบ้านเรา
เอาไม่ปลอม
ก็ฝั่งลาวเนาะจ้า โอ้ย ใจมาอยากข้ามไปเล่นลาวแท้น้อเนาะ อยากไปเล่นเมืองลาว อยากไปกินเฝอ อยากไปเดินเที่ยว ไปหาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง <laughs> เอามาบาดนี้พี่น้อง
ขึ้นหอแก้ว หออันนี้ให้เพิ่นไปเบิ่งเมือง
บาดนี้เราก็สิไปพู้นเดะ ไปกราบปู่พญานาคก่อนจ้า
ถึงแล้วนะครับวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมยินดีต้อนรับทุกท่าน
เพราะว่าเราก็ต้องได้เดินลงมาอีกพี่น้อง <laughs> จนปวดขาพู้นเดะจ้า เฒ่าแม่เลาว่าเลาปวดขาเลย
ขอแนะนำจุดแรกของทางวัดเราไหว้พระขอพรเชิญด้านบนได้เลยครับ
อั่นย่างไปก็พักไปนำนั่นล่ะจ้าจั่งซี้ล่ะเนาะผู้เฒ่า
ท่านเดินขึ้นบันไดไปเพื่อไหว้พระ
เพิ่นก็เริ่ม เพิ่นก็เริ่มเดินเหินบ่สะดวกแล้วเดะพี่น้อง
เดินขึ้นบันไดไปนั้นดอกไม้ธูปเทียนขันบายศรีอยู่ข้างบันไดหยิบขึ้นไปด้วย
ยามเพิ่นยังมีกำลังสิไปไสมาไสได้อยู่ เราก็อยากพาพ่อพาแม่
รองเท้า
อยากพาเพิ่นไปหาไหว้พระไหว้เจ้าเนาะพี่น้อง อั่น ชวนไปเที่ยว อั่น ทะลงทะเลเพิ่นบ่มันดอกจ้า เพิ่นว่าถ้าไปทางวัดทางวาเพิ่นก็ เพิ่นก็อยากไปอยู่จั่งซี้นะเฒ่าแม่ อั่น แต่ว่าเฒ่าพ่อนั่นอยากมาอยู่จ้า แต่ว่าให้ว่าย้านมาเป็นภาระลูกพะนะ เราล่ะบ่ย้านว่าเป็นภาระเดะเนาะ คำว่าลูกเนาะ ก็อยากให้พ่อให้แม่มาเห็น อยากให้เพิ่นได้มากราบมาขอพรเพิ่น ขอบารมีจากเพิ่นนั่นล่ะเนาะจ้า พู้นจ้า พี่น้องเห็นบ่ปู่พญานาคพู้น โอ้ย งามคักแน่เนาะพี่น้องเนาะ ออนซอนเด้ มางามคักแน่แท้เนาะ ไปพี่น้อง ย่างชมบรรยากาศไปนำกันเด้อจ้าเด้อ ข้อยก็นั่งเซาห่มไปนำ <laughs> เพิ่นก็แกะสลักได้งามคักเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพวกป่าเพ็กเด้อจ้า บ้านข้อยเอิ้นป่าเพ็ก <laughs> เอ้ย เพิ่นก็เป็นภูขอกภูเขาก็มีต้นเพ็กขึ้นเนาะ พู้น คันเราก็ย่างลัดเลาะไปแบบนี้จ้า พู้น เพิ่นอยู่ทางพู้น มื้อนี้คนหลายหลายเด้อจ้าพี่น้อง นักท่องเที่ยวหลายอยู่เดะ อ่า รถบัสมาสี่คันรถบัส เราถามว่าเพิ่นมาแต่ไส เพิ่นมาแต่ประจวบพู้นเดะจ้าพี่น้อง บ่ได้มาไกลไกลเดะ อืม เราก็ดีใจนำเนาะ แบบว่า อ่า เห็นนักท่องเที่ยวหลายก็กระตุ้นเศรษฐกิจไปนำ แล้วก็แบบเพิ่น เพิ่นศรัทธาน่ะเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็อยากมาเห็น แต่เรายังอยากไปเห็นเนาะจ้า <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามคักเบิ่งดู สะอื้นสะออนเด้เนาะ ขอปู่บารมี อั่น ปู่พญานาคปกปักรักษาลูกหลาน ให้โชคๆมั่นๆ ให้ร่ำให้รวยหากินคล่องๆง่ายๆ พระอาทิตย์ก็ทรงกลดงามงามเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ร้อนเด้จ้าขึ้นไปข้างบนนี่เย็นเย็นลมสวยสวยหรือมันอาจจะเป็นสถานที่สูงเนาะจุดสูงสุดก็คือว่าล่ะ แต่ว่าบ่ร้อนจ้าพี่น้อง ลมเย็นโกกลมโกก เย็นดีเย็นสบาย มองข้ามไปทางนั้นก็เห็นแม่น้ำโขงระหว่างมุกดาหารกับประเทศเพื่อนบ้านเฮาล่ะก็คือพี่น้องฝั่งลาวของเฮาโอ้ยบรรยากาศดีจ้ะไปบาดนี้
ไอ้ป้อง
ไปขอพรปู่ได้บาดนี้
มันรอด
ก็หลังจากขอพรเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็มาลอดท้องเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องย่างลอดวนไปวนมาจักซ้ายลักจักขวาบ่ฮู้คือกัน ว่าตั้งแต่ได้ลอดเนาะถ้าเฮาอธิษฐานเฮาบ่ลบหลู่บ่หยังเพิ่นเฮาจิตใจบริสุทธิ์ ถึงสิลอดฝั่งซ้ายหรือขวาก็ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องหมู่เฮาก็ย่างลอดไปจักถืกบ่ถืก <laughs> เฒ่าแม่เลาก็ออนซอนพี่น้องเลาออนซอนแบบอันท้องปู่พญานาคปู่พญานาคจั่งแม่นเพิ่นอั่นงามคักงามแหน่เลาออนซอนเลาลูบว่าซั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> จั่งซี้ล่ะเนาะเห็นพ่อแม่เห็นเฒ่าแม่เลามีความสุขเลาตื่นตาตื่นใจเราก็มีความสุขเดะพี่น้อง มาบัดนี้เราสิมาเบิ่งของดีบ่แม่นเราจุดดอกจ้า
แต่
อันเพิ่นจุดไว้ <laughs> เราเลยมาพ้อของดีพอดีเลย
กำลังกลมเบิ่งมาพอเจ็ดหนึ่งพอดีคือสิถือใจยี่แม่เนาะ
สองหนึ่งเจ็ดโอ้นี่สวยเก้าแปด
รอยพระพุทธบาท
อ๋อ
แม่ไก่
แล้วงาม
พูดแล้ว
ถ่ายวิดีโอกันเลย
จังสิได้เห็นท้อง
ไป
นี่แม่ว่ามาถ่ายดีสิได้เห็นท้องมันเขาเลยว่าอ้อยก็ต้องไปอยู่บุญพุ่นแล้วมามาหลอดไปทองพญานาคนำกันจ้าแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้เอาบุญมาฝาก นี่แล้วนี่นะ เห็นบ่ทั้งสององค์เลย ปล่อย พี่น้อง พระ พระอาทิตย์ งามงาม จะซื้อได้บ่
หักแล้วยังไงหักแล้วว่าหักแล้วเออนั่นแหละ
ยืนหลับแล้ว
ปะบาดนี้หลังจากขอพรขอบารมีเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็ย่างชมบรรยากาศบริเวณวัดเพิ่นล่ะพี่น้องโอ้ยจะแม่นใหญ่จะแม่นงามคักพี่น้องบาดนี้เฮาสิพาเลาไป ย่างเบิ่งอันพุ่นล่ะจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งแม่น้ำของแม่น้ำโขงก่อนพู้นฝั่งพุ่นก็เป็นฝั่งพี่น้องฝั่งลาวเฮา อันซ้ำรถมาจ้าช่วงนี้อันคนเด็กน้อยนะอันเพิ่นมาทัศนศึกษาเพิ่นกำลังลงไปให้เขาขึ้นก่อน <laughs> เฮาก็เลยสิมาหาย่างเล่น ท่านั่นนะซ้ำเฒ่าแม่เลาอั่นเซาเมื่อยนั่นล่ะพี่น้องเลาว่าเลาปวดขา <laughs> เฮาก็ว่าโอ้แม่ถ้าบ่ค่ำสิพาไปอั่นชมหอ หอแก้วเพิ่นบ่คะจ้าที่ว่าขึ้นไปเทิงหอแก้วแล้วก็ ที่เหลียวลงมาเห็นเมืองมุกดาหารนั่นแหมถ้ามันบ่ค่ำอะเนาะเสียดายอยู่มันผันค่ำก่อนใจจริงเราอยากพาเนาะเลานอนอยู่นี่จ้าอยากเช่าโรงแรมนอนอยู่ข้างริม
นี่ล่ะอยู่ พู้นทางพู้น
อยู่ริมฝั่งโขงแหมยามคืนสิพาเลาหากินหยังแซ่บแซ่บแล้วก็ย่างเล่นริมโขงซี้นะแต่ว่าเลาก็เป็นห่วงเฒ่าพ่อ
เรือหอแก้ว
<laughs> เลาห่วงเฒ่าพ่อนำนั่นล่ะอืมก็เลยว่าเอ้าโอกาสหน้าจั่งมาใหม่เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้าว่าเราสิพาพี่น้องไปไสต่อ